สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูน้ำตอนหกโมงนะคะ ถามว่ามาทำอะไรที่ประตูน้ำตอนหกโมงอะเหรอ ไม่รู้เหมือนกันง่วงมาก แล้วตอนนี้คือง่วงมากทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามาทำอะไรที่ประตูน้ำในเวลาเช้าตรู่แบบนี้นะคะ มีข้าวจี่ด้วยอะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงประตูน้ำแล้วนะคะ เป็นตลาดเช้า มันมีตั้งแต่ตีห้าเนาะ ถึงประมาณแบบว่าเก้าโมง ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูกันเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราเคยมีคอนเทนต์ประมาณนี้แล้วเนาะ ก็คือตอนนั้นน่ะเราไปที่จตุจักร แต่ว่ามันเป็นตลาดกลางคืนไง แต่วันเนี้ยเราจะลองมาดูกันว่าตอนเช้าที่ประตูน้ำกันบ้างเนาะ อยากรู้ว่าของมันจะแตกต่างกันไหม แล้วก็แบบราคาโน่นนี่นั่น เฮ้ยมีเสื้อช้างด้วยทุกคน เอ้ยนี่ไง มีแบบโบเหมือนกันเลย
ใช่
ทุกคนอยากได้กางเกงยีนอ่ะ อยากรู้ว่าไซส์ S มันเท่าไหร่ ปกติเราใส่อยู่ที่แบบเอวยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนาะ แต่ปกติซื้อยีนไปแม่งเอวมันชอบเหลือทุกคน มาเดินซอยนี้ก็คือต้องแบบอยู่เงี้ย
น่ารักอ่ะ
ต้องหลบ
เอาเลยกว่า
ต้องหลบทุกอย่าง หลบทั้งคนขนผ้า หลบทั้งคนเข็นรถตาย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  เสื้อมกรากุมภา นี่ทุกคน มกรากุมภา มีนา มีนาเมษาวะสั้น เกิดการดิวกันแล้วค่ะหนึ่งคุณผู้ชม
ใจมัน
งานทุกคนสีเหลืองสีชมพูนี่แบบคิ้วมากเลยอ่ะดูดิ เอาไปใส่เป็นธีมแบบว่าเกาหลีเกาหลีหน่อยอะไรอย่างนี้ ทุกคนเมื่อกี้ได้กางเกงสตรีทมาตัวหนึ่งเนาะสีดำแต่ว่าร้านเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอเราก็เลย โอเคไม่ถ่ายก็ได้นี่เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปออกมาให้ดูว่าเป็นยังไงละกัน เออ จะได้เห็นภาพเนาะ
ตัวละหนึ่งร้อยบาท
ก็ได้นะ
ผ่านไหม
สีดำก็สวย
นี่ไงฟรีไซส์เนี่ยเจ๊
หา
เอาปะถ้าเอาก็จะได้ซื้อจะจ่ายทีเดียว
หาเอวก่อนจะมีหรือเปล่าเหอะ
M ไง M เอาสีนั้นเลยเหรอ เอารูซิปก่อน หาอะไรจ๊ะ
ค่ะ ไม่ได้หรอบอกป้าเขา
ไม่ได้
ทุกคนตอนนี้แปดโมงแล้วแต่ว่าเราอะได้แค่ประมาณแบบสองสามอย่างเองเนาะเพราะว่าแบบเสื้อผ้าที่นี่มันไม่ค่อยถูกจริตเราจริงๆอะถ้าเทียบกับจตุจักรนะถ้าเดินจตุจักรนะโอ้โหเข้าได้เกือบทุกร้านเลยอะ
จริงไหม
ทุกคนกางเกงแบบนี้ก็ใส่สบายดีนะเอาจริงๆอยากจะบอก อันนี้คือได้อะไร ขาสั้นอ่ะ
เดี๋ยวลองตัวหนึ่ง
ทุกคน ไม่มีเลขในหัวเลยจ้า
เอาตัวที่มีก็ได้
<laughs> ใช่ค่ะทุกคนเมื่อกี้ไปซื้อหวยมา เอาจริงก็ไม่ค่อยมีเลขในหัวหรอกนะ แบบไม่รู้จะซื้อเลขอะไรแต่ก็สงสารป้าเขาเห็นป้าเขาโอดครวญบอกว่า ยืนแล้วเมื่อยช่วยซื้อหน่อยว่าสั้น
เป็นตัวใหญ่มาก ใส่รองเท้า
เฮ้ยเฮียแล้วมันเดินยังไงอ่ะ
ก็เดินอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยเขาเขาใส่ใจมากเลยนะเว้ยใส่รองเท้าให้มันอ่ะ
พอกลัวมันเปื้อน ทีละสิบบาทเนาะอันไหนขายดีอะฮะใช้เผือกปะ
จ้าอันนี้ มันมันก้ำกึ่งอะค่ะ
อ๋อ
บางทีก็เผือกไปบางทีก็กล้วยไปแล้วแต่คนชอบอะค่ะ
ถ้างั้นเอาเผือกสองกล้วยหนึ่งแล้วกันกินละ
อ่า
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มากินข้าวเช้า กันตรง ข้างๆแพลทินัมเนาะจะบอกว่า มาตั้งแต่เช้าคือจะจะบอกว่าตลาดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องมาแบบว่ามาซื้อของเยอะๆหรือไม่ก็มากับเพื่อนอะไรเงี้ยเอาไว้แบบว่าเป็นตัวหารเนาะถ้าแบบมาคนเดียวแล้วอยากซื้อตัวเดียวอะไรเงี้ยพูดเลยว่า คุณก็จะได้ราคาที่แบบว่าตลาดนัดทั่วไปอาจจะถูกกว่านิดหน่อยแต่ก็แค่นิดหน่อยจริงๆอ่ะเออส่วนเสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบว่าผู้หญิงซะส่วนใหญ่เสื้อผ้าผู้ชายไม่ค่อยจะมีแทบไม่ค่อยจะมีเลยถ้าแบบถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เสื้อผ้าผู้หญิงแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออเสื้อผ้าผู้ชายน้อยมากแล้วก็นั่นแหละมาส่วนใหญ่จะเห็นแบบพ่อพ่อค้าแม่ค้าเนาะเขาแบบลากรถเข็นกันมาอะไรทุกคนแบบบางคนก็หอบพยุงแบบโอ้ตาย แบบไม่เคยเห็นสภาพอย่างนี้มาก่อนเดินซื้อของก็อยู่อย่างเงี้ย
ต้องไป สำเพ็ง
หลบ เนาะแต่ว่า taste เขาเรียกว่าจริตการ จริตเสื้อผ้าเราอะถูกกับจตุจักรมากกว่า ประตูน้ำยังแบบไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ก็เลยได้มาแค่กางเกงสองตัว ส่วนนี้ก็คือได้เสื้อได้เสื้อมานิดหน่อยแล้วก็ ใช่ไหม
เสื้อมา
เสื้อ
กระสอบหนึ่ง
เออประมาณห้าหกตัว
กางเกง
นั่นแหละ
กางเกงอีกประมาณห้าหกตัว
ตอนนี้ก็ กินข้าวก่อนกลับโอเคทุกคนสุดท้ายนี้นะก็ต้องขอขอบคุณมากนะขอขอบคุณจริงๆเลยที่ดูกันจนจบเนาะใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกล่องกิ้งกล่องเวลาอัพคลิปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเนาะสำหรับคลิปหน้าอยากให้เราไปตลาดไหนลองคอมเมนต์บอกกันได้เพื่อแบบว่าจะเป็นแนวทางในการแบบว่าเออหาเสื้อผ้าแนวใหม่เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย ปัทวิกร เขาว่าปังอยู่
ที่ไหนนะตลาดอะไรนะ
แถวรามอินทรา
ปันอะไรสักอย่าง อืมเคยอยู่นะรามอินทรา
บ๊ายบาย